เป็นปัญหาสำหรับคนที่เป็นกรรมสิทธิ์ร่วมนะ เวลาที่คุณเนี่ยอยากจะแบ่งที่ดินกรรมสิทธิ์ร่วม แต่ตัวคุณเองเนี่ยไม่เคยเสียค่าใช้จ่าย ไม่เคยเสียภาษี หรือเวลาที่ดินมีปัญหาคดีความก็ไม่เคยเสียค่าใช้จ่ายเลย อันนี้เป็นปัญหาเวลาที่คุณจะไปแบ่งที่ดินกรรมสิทธิ์ร่วมเนี่ยก็มักจะติดตรงนี้ที่คุณจะไม่สามารถเลือกเอาตำแหน่งที่ดินบริเวณสวยๆได้ เพราะคุณไม่เคยออกค่าใช้จ่ายใด ๆ กับที่ดินแปลงนั้น ให้กับคนที่เขากรรมสิทธิ์ร่วมกับคุณอยู่สำหรับใครก็ตามที่เป็นเจ้าของที่ดินกรรมสิทธิ์ร่วมวันนี้ อย่าละเลยที่จะคอยดูแลที่ดินของคุณด้วย ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะต้องเหนื่อยไปฟ้องศาลเพื่อขอแบ่งที่ดินกรรมสิทธิ์ร่วมจากคนที่เขาครอบครองและทำประโยชน์ที่เป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกับคุณอยู่
Step that I take is another mistake to you.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
I become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming.